ก่อนที่จะไปดูคลิปของผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กับฝูงกระต่ายอย่างพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย
君の手を握るよ。朝が来て昼が来て夜になり、今日も一日楽しかったよねって笑い。
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมารีวิว add-on ชุดกระต่ายนะครับ เย่ก็จะเป็นชุดเกี่ยวกับกระต่ายนะ ก็ตามที่พูดนั่นแหละ คือมันจะดูดียังไง หรือเท่ยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะ ส่วนของลิงก์โหลดนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มาดูวิธี craft กันเลยนะทุกคน วิธี craft ซึ่งง่ายมากทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มีอ่าหนังกระต่ายแล้วก็หูกระต่ายนะ ก็ดูวิธี craft กันเลย ส่วนมา craft ของหมวกก่อนนะ นี่ได้แล้วหมวกนะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อนะ ตึ๊ดก็ทำแบบนี้เลยนะ เหมือนชุดเกราะทั่วๆไปนั่นแหละ ก็ไม่เหมือนแค่วิธี craft หมวกนะทุกคน ก็มาดูกางเกงต่อเลย กางเกงก็แบบนี้ รองเท้าก็แบบนี้นะ ซึ่งก็ได้มาแล้วนะ ชุดกระต่ายน้อยแสนซนนะครับ ก็ชุดกระต่ายน้อยแสนซนก็ลองเอามาใส่ดูนะครับ นี่เท่ใช่ไหมล่ะ เออไม่ใช่เท่สิ สวยนะ ก็ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ชุดกระต่ายนะ กระต่ายน้อยแสนซนก็มาดูข้างหลังต่อนะ ข้างหลังก็ มาดูนี่เลยข้างหลังนะ ข้างหลังมันก็จะมีหางด้วยนะ นี่หางนะ อุ้ยโคตรสมจริง ก็จะโคตรสมจริงนะทุกคนก็ เนี่ยแบบนี้เลยนะ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on ชุดกระต่ายนั่นเองนะครับทุกคน เย้ ซึ่งถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคนดูที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไซโยนาระ แล้วเจอกันทุกคน
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えて。